ถาม
ได้ยินไหม ได้ยินค่ะ
ยังงงเลย โคตรเท่เลยอยากทำนี้
อ่ะมีอะไรจะบอกหยิ่นวอร์ไหมคะ
อะไรนะคะพอดีว่ามันดีเลย
มีอะไรจะบอกหยิ่นวอร์ไหมคะ
อาจจะไม่มี
อาจจะไม่มีเพราะตอนนี้ตอนนี้น้องเล็กอาจจะอยู่ที่ดวงจันทร์งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรอะให้หยิ่นวอร์บอกน้องผ่านไลฟ์ก่อนดีกว่าละกัน
ก็ สำหรับน้องเล็กนะครับ
น้องเล็กต้องเอา
ต้องเอาลูกแก้วไป
อ่าใช่ต้องเอาไป
เพราะมันมีหลุมเยอะ
อืม
จริง
อืม
ก็เอาไปดีดเล่น
อืม
อ่าเป็นไปได้
ดีดลูกแก้วเล่นกินตังค์
อืม
ใช่
อ่ะ
ก็แล้วฝากน้องเล็ก
อ่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
ครับ
อืม
Happy New Year ย้อนหลัง
ครับโอเคครับบ๊ายบายนะครับ
โอเค บ๊ายบายค่ะอ่ะ คนต่อไปเลยค่ะ คนสุดท้ายค่ะ ไปค่ะ
อ่ะหมุนเลย
ให้ฉันหมดเลยเหรอ เลย
เงี้ยวปึ๊บ
กดเลย
เอ้ยดุ้ง
อ่ะ
เข้ามัน
ดุ้งดุ้งมันมันดุ้ง อุ้ย
เอ้ย
ดุ้งแล้วหนึ่งคุณผมจะเลือกคุณให้ได้เฮ้ยคุณเกินไปปะเนี่ยคุณไม่อยากคุยกับผมกันนะเลยหายไปแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยคุณอยู่นี่คุณอยู่นี่
เอ
เออ
อ
ถูกคนไหมเนี่ย
ดูแหละ
มาไหมล่ะ ดูเจอกัน
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วคนนี้มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำหวานค่ะ
น้ำหวาน
น้ำหวาน
อ่ะคุยสิ
เป็นไงบ้างครับน้องหวาน
ก็
ก็สบายดีค่ะ
ไม่มีอะไรครับ ก็
อ่า ปีใหม่นี้ไปไหนบ้างครับแล้วก็ไปเที่ยวไหนบ้างหรือเปล่า
ไปค่ะ
ไปไหนบ้าง
ไปทะเล ค่ะ
เมื่อวานกินข้าวอะไรเป็นมื้อเที่ยงครับ
อะไรนะคะ
เมื่อเมื่อวานกินข้าวอะไรเป็นมื้อเที่ยงครับ
เออจำไม่ได้แล้วค่ะ
เอากินของครับ
ลองลองแกล้งแกล้งนึก
อะไรนะคะ
น้องไม่เข้าใจว่าแกล้งคืออะไร
โอเค
อ่ะมีอะไรอยากบอกหยิ่นวอร์ไหมคะ
ได้
ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ก็น้องน้ำหวานเช่นกันนะครับผม
ดูแลสุขภาพเช่นกันนะครับ
โอเค
ชื่อพอเชียว
ค่ะ
ไปไหนก็ใส่แมส
<laughs>
ไปดวงจันทร์ก็
ใช่
เอาอะไรไปอ่ะ
น้องน้องน้ำหวานเอาอะไรไปดวงจันทร์ครับ
เออ เอาตัวไปค่ะ หัวใจด้วย
โอเค
อาจจะไม่ได้อะไม่เป็นไรก็ก็ไปก็ได้
ไปได้ไปได้ไปได้
ไปได้ไปได้
ครับผม
อ่ะโอเค
เจอ บ๊ายบายครับ
บายครับ
ค่ะ
อ่ะโอเค พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเรากลับไปในไลฟ์ที่ Facebook นะคะ
ใช่เราเลิกไลฟ์เครื่องนี้มาไลฟ์ตรงนี้แทน